อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ ทน จมอยู่กับตัวเอง
อ่าสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ดง่ายๆและก็เล่นในคอร์ดง่ายๆกันนะครับชื่อเพลงว่าช่วงเวลา ศิลปิน Zweet n Roll นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ ต้องขออภัยไปอย่างเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ในเพลงนี้นะครับถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับนะครับก็จะต้องทาบคาโป้มาสองช่องนะครับกับในคอร์ดที่ผมจะเล่นต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ต้องทาบคาโป้นะครับในในคลิปนี้นะครับ คอร์ดที่จะใช้ก็จะเป็นคอร์ด G นะครับแล้วก็คอร์ดที่ E minor แล้วก็คอร์ด C นะครับก็จะ เล่นตามลำดับเลยนะครับเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลย G D E minor จะเล่นเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลย E minor แล้วก็ไป C ตามลำดับไปเลยเป็นเป็นการตีคอร์ดวนทั้งเพลง แต่ว่า ในการตีคอร์ดในการตีคอร์ดมันจะเป็น ลงขึ้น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 แล้วก็เปลี่ยนนะครับก็คือลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้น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 แล้วก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราฟังในในกีตาร์มันจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็เว้น ขึ้นลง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 แต่จริงๆมันจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ไปต่อลงขึ้นลงขึ้นนะครับเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งงงนะครับยิ่งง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 ง เป็นแบบนี้มันจะรวมกันเป็นสี่ครั้งนะครับนิ้วชี้ยกไม่ขึ้นติดปิ๊ก <laughs> เป็นสี่ครั้ง ลงขึ้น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 ลงครบสี่หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับเป็นสี่รอบนะครับ เดี๋ยวร้องให้ดูสักท่อนไปแบบช้าๆนะครับ
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ ทน จมอยู่กับตัวเอง
อ่า ได้ไหมครับ น่าจะทันกันอยู่นะครับ ผมก็เล่นให้ดูแบบช้าๆแล้ว จะเอาช้ากว่านี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช้ากว่านี้ ลงขึ้นลงขึ้นลงสี่รอบนะครับ นับไป ลงขึ้นลงขึ้นเป็นรอบหนึ่ง แล้วก็ลงขึ้นลงขึ้น แต่พอเรา ตีแบบติดๆ มันจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ช้าๆอีกเที่ยวนะครับ ในท่อนเดิมเลย มันมันจะลงไปก่อนสองรอบนะครับ ในในคอร์ด G นะครับ ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็ลงขึ้นลงขึ้น แล้วเราก็ร้องเพลงในรอบที่สามนะครับ ไอ้มันจะไปลงรอบที่สามตรงคำว่าทิ้งพอดีนะครับ อย่าทิ้ง มันลงไปเป็นคำว่าทิ้ง อย่าทิ้งฉันไว้ลำพังครับ
อย่าทิ้งฉันไว้ ลำพัง อย่าขังฉันไว้ คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ ทน จมอยู่กับ ตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอ ไม่แพ้กว่าใคร
อ่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นเล่นยาวไปเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ เอาเล่นแบบสั้นๆ แล้วก็ ให้ลองเอาไปฝึก ลองฝึกเล่นกันดูเองดีกว่านะครับ มันมันจะได้เกิดความจำได้ง่ายกว่านะครับ <laughs> ท่อนที่สองก็เหมือนกันนะครับ ท่อนที่สองท่อนที่สามก็เล่นเหมือนกันเลย
แววตาคู่เดิมของเธอ ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ และปากที่คอยพร่ำเพ้อว่า เธอ รัก ฉัน
ไม่รู้ว่าร้องถูกหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนฟังมาก็ก็ฟังมาดีแล้วนะครับ แกะมาดีแล้ว แต่ว่าตอนเอามาร้องจริงๆ อาจจะ หลงหลงลืมลืมบ้าง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เอาเป็นว่าทวนอีกทีนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นเดี๋ยวผมจะท่องให้ดูแบบช้าๆ เอาเอากีตาร์มาดีดตามก็ได้นะครับ สามสี่ ลงขึ้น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 ลง อ่า โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ